สายตาสั้น 800 ยังทำเลสิกได้ไหม ก็จริงๆเนี่ยหากเราย้อนกลับไปใน paper ในอดีตนะคะ เราก็จะเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่าสายตาสั้นเกิน 800 เนี่ยก็จะแนะนำให้ทำเลนส์เสริมไปเลย เพราะว่าในช่วงยุคนั้นเนี่ยก็จะมีแค่ femto เลสิกกับเลนส์เสริมยังไม่มีตัว ReLEx SMILE ซึ่งมีงานวิจัยที่เทียบชัดเจนนะคะ ว่าคนที่สายตาสั้น spherical equivalent เกิน 800 เนี่ยการทำเลนส์เสริมมีแสงกระจายกลางคืน น้อยกว่าการทำ femto เลสิกที่เป็นการปิ้งย่างผิวชัดเจน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีตัว ReLEx SMILE ซึ่งมีแสงกระจายกลางคืน น้อยกว่าเลสิกแบบ femto เลสิกหรือเลสิกธรรมดาก็ดี เพราะเป็นการตัดผิวเรียบด้วย femtosecond laser ทั้งหมดไม่ได้มีการปิ้งย่างแบบเดิม เพราะฉะนั้น ReLEx SMILE มีแสงกระจายกลางคืนน้อย แล้วก็แก้ไขสายตาสูงสุดได้ถึง 1,000 หากเนื้อกระจกตาเพียงพอ เพราะฉะนั้นแนะนำเข้ามาตรวจประเมินก่อนก็สายตาสั้น 800 อาจจะยังทำด้วยเลเซอร์ได้ เช่น ReLEx SMILE ไม่ถึงขั้นต้องไปเลนส์เสริมได้ค่ะ